มังสวิรัติสามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมคะ
กินมังสวิรัติสามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมอันนี้อยากจะให้ย้อนกลับมาดูที่คำว่ามังสวิรัติก่อนนะครับมังสวิรัติแปลว่าการงดเว้นเนื้อสัตว์การไม่ไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าแอลกอฮอล์นั้นมันไม่ได้ไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่ได้บ่มมาจากชิ้นเนื้อยังไงก็กินได้นะครับยกเว้นแต่ว่าคุณกินเจหรือว่าวัตถุประสงค์ในการกินมังสวิรัติของคุณเกี่ยวข้องกับการถือศีลการไม่ข้องแวะกับแอลกอฮอล์ต่างๆอันนั้นก็ต้องกินไปได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเป็นมังสวิรัติทั่วไปหรือว่า vegan หรือว่า plant-based แบบนี้ยังไงก็กินได้ครับผมเพียงแค่ว่าแอลกอฮอล์เมื่อดื่มไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการมึนเมาใช่ไหมครับของสติไม่อยู่อาจจะทำให้เราเผลอไปกินเนื้อสัตว์มังสวิรัติแตก vegan แตกเจแตกก็เป็นไปได้นะครับรวมถึงอาจจะเกิดอุบัติเหตุไม่ปลอดภัยกับชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นตอบเลยว่าดื่มได้แต่ไม่อยากแนะนำให้ดื่มครับถ้าใครยังมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ